สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับน้ำแข็งและนาฬิกาไอมู สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้ำแข็งนะ ที จี โฟน Channel อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ต้องทำผมแบบ ดูแบ๊วเด็กมากแล้วก็เสียงเป็นเด็กอ่ะ ก็คือวันนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เหมาะกับน้องๆหนูๆนั่นก็คือนาฬิกาเด็กอัจฉริยะ imoo ซึ่งนาฬิกาอัจฉริยะ imoo นี้นะคะ ก็เป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันคืออะไรฟีเจอร์หลากหลายมากๆเลยนะคะ โดยที่มันสามารถไม่ว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกรับสายใช่ไหมแล้วก็สามารถติดตามตำแหน่งของน้องๆที่ใส่เจ้าตัว imoo อยู่นะคะ ได้ตลอดเวลาเลยและที่สำคัญนะก็สามารถส่งข้อความเสียงได้ครั้งหนึ่งเนี่ยหลายๆคนด้วยนะคะ วันนี้น้ำแข็งก็เลยเลือกฟีเจอร์นะคะที่เด็ดๆแล้วก็เด่นๆนะคะ ที่น้ำแข็งเองก็คิดว่าอืมคนที่มีลูกหลานนะคะ น่าจะต้องรู้จักกับเจ้า imoo นะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ฟีเจอร์แรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ แบตเตอรี่ของเจ้านาฬิกาอัจฉริยะ imoo ตัวนี้นะคะ ก็ชาร์จไม่ยากเลย เพียงแค่น้องๆนะคะ ถอดนาฬิกาออกมาปุ๊บนี้ใช่ไหมแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนรูที่พร้อมแบบชาร์จตลอดเวลา เราก็หยิบแท่นชาร์จนะคะ ที่เขาให้มาในกล่องอะมาเสียบ ให้มันดังกดให้มันดังแป๊กนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วก็เอาตัว สาย ยู เอส บี นะคะ ที่เขาให้มาก็ได้หรือว่าเป็น ยู เอส บี สำหรับ Android ก็ได้นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟบ้านแค่นี้มันก็ชาร์จได้แล้วนะคะ ซึ่งแบตตัวนี้เนี่ยอยู่ได้นาน สองถึงสาม วันนะคะ อย่างที่สองนะคะ ที่เป็นฟีเจอร์เด็ดของพี่ imoo คนนี้นะคะ นั่นก็คือการ touch screen ได้แบบเต็มหน้าจอนั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าการ touch screen ของ imoo อันนี้เนี่ยพอเราแตะไปที่ส่วนไหนของหน้าจอก็ตามมันสามารถ touch ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยน้องๆหนูๆก็คงจะสนุกกับการ สัมผัสการจิ้มหน้าจอนะคะ น่าจะเรียนรู้ง่ายแล้วก็ใช้ง่ายไม่ยากแน่นอนค่ะ และฟีเจอร์นี้นะคะเป็นหัวใจของเจ้า imoo เลยนะคะ ก็คือการโทรเข้าโทรออกได้นั่นเองค่ะ imoo นะคะสามารถจะรับสายจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คนที่มีแอปพลิเคชัน imoo จากตัวสมาร์ทโฟนนะคะ ที่จะสามารถโทรเข้ามาในนี้ได้ และน้องๆที่ใส่เครื่องนี้อยู่เนี่ยก็สามารถโทรออกไปได้เช่นกันนะคะ สามารถสนทนากันได้ตลอดเวลาที่ใส่เลยนะคะ โดยไม่ต้องพกโทรศัพท์เลยสำหรับน้องๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยว่าอ้าวแล้วถ้ามีคนแบบ เบอร์แปลกหน้าโทรมาหาน้องๆทำยังไงล่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถตั้งนะคะ ตั้งค่าในตัวเครื่องสมาร์ทโฟนที่มันเชื่อมต่อกับเจ้าอันนี้ได้นะคะ โดยที่ตั้งว่าไม่ให้น้องๆเนี่ยรับสายจากเบอร์แปลกที่ไม่รู้จักได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะเผอิญว่าน้องๆเราไม่ได้รับสายภายใน สิบ วิเอ่ออาจจะเกิดเหตุการณ์อันตรายหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับน้องๆเนี่ยนะคะ ภายใน สิบ วิถ้าไม่กดรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรับสายให้อัตโนมัติ คุณพ่อคุณแม่ก็จะแอบฟังว่าเอ้ยแล้วน้องๆเนี่ยทำอะไรอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะแบบโอเคอุ่นใจได้อีกหนึ่งระดับนั่นเองค่ะ นอกจากการโทรเข้าโทรออกเวลาคุยกันเวลาที่ต้องการนะคะ นอกจากปัจจัยนี้แล้วนะอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่คุณควรจะมี imoo นั่นก็คือการสามารถติดตามสัญญาณ จี พี เอส นะคะ จากตัว imoo ได้นะคะ หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีสมาร์ทโฟนที่มันเชื่อมต่อกับ imoo เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณจับสัญญาณที่ใส่ในซิมการ์ดที่ใส่เข้าไปใน imoo ใช่ไหมงงไหมอะก็คือว่ามันจะสามารถจับสัญญาณ จี พี เอส นะคะของน้องๆที่ใส่เครื่อง imoo อยู่เนี่ยแหละ แล้วก็สามารถเช็คได้เลยว่าน้องๆอยู่ตรงไหนนะคะ จะเช็คได้ใน map ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดมีเหตุการณ์ไม่ดี หรือว่าน้องๆเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด่วนเนี่ยน้องๆก็จะสามารถกดปุ่ม เอส โอ เอส นะคะเพื่อจะโทรหาหรือว่าติดต่อหาคุณพ่อคุณแม่ได้เลยอย่างรวดเร็วโดยการที่นี่เลยกดไปที่ปุ่มนี้นะคะ เพื่อจะเปิดหน้าจอใช่ไหมแล้วน้องๆก็ทัชมา พอทัชมานะคะ แล้วก็แตะ เอส โอ เอส นะคะ มันก็จะเป็นการ ติดต่อหาคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่จะต้องบอกเลยก็คือนี่เลย การที่จะส่งข้อความเสียงนะคะ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีเนี่ยน้องๆสามารถกดปุ๊บแล้วก็ส่งข้อความเสียงไปหาผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่เชื่อมต่อกับ imoo ของน้องเนี่ยสมมติว่าน้องเนี่ยมีผู้ปกครองทั้งหมดห้าคนใช่ไหมน้องก็สามารถกดปุ่มแล้วก็ส่งข้อความเสียง สิบห้า วิไปหาทั้งห้าคนที่เชื่อมต่อ ข้อมูลโทรศัพท์ไว้กับตัว imoo นะคะ ทุกคนก็จะได้รับข้อความเสียงเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็ส่งทีเดียวถึงทั้งครอบครัวเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจะสนใจขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะว่าสำหรับหลายๆคนที่คิดว่าอ้าวแล้วถ้าเอาอันนี้ไปแล้วน้องๆเนี่ยเด็กสมัยนี้ติดเล่นติดสมาร์ทโฟนติดแท็บเล็ตต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัว imoo อันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เจ้าของเครื่องสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อข้อมูลไว้กับ imoo อันนี้สามารถตั้งจากโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะว่า สมมติว่าแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานเจ้า imoo ได้ ยกเว้นว่าเป็นแบบเหมือนนาฬิกาธรรมดาสามารถแค่ยกมาดูนะยกมาดูเวลาได้เพียงแค่นั้นเองนะคะ และสำหรับความปลอดภัยความปลอดภัยในเรื่องของการติดตามสัญญาณหรือว่าติดตามตัวของน้องเนี่ยโอเคแน่แน่นอนแหละมันปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของแล้วสุขภาพล่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเจ้า imoo อันนี้เนี่ยมัน สายนาฬิกาของมันเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับที่เขาเอาไว้ทำไอเนี่ยช้อนที่ตักตักผงผงนมเด็กอะค่ะ มันก็จะปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอันตรายเลย และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ความทนทานเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะ เพราะว่านี่เลยหน้าจอนะคะ เป็นของ Gorilla Glass นะคะ มั่นใจได้ว่ามันจะไม่แตกง่ายๆแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องราคาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ imoo เนี่ยราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โดยคุณสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้าน ที จี Phone Shop สาขาที่ร่วมรายการสาขาที่มีวางขายน้ำแข็งจะใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใน description box นี้นะคะ แล้วก็สายเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าน้องๆจะเบื่อนะ เพราะมันจะมีสายให้เลือกเปลี่ยนได้ถึง สี่ สีด้วยกันนะคะ และที่สำคัญสำคัญอีกแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือนะคะ ถ้านาฬิกามีปัญหาหรือว่าเสียเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยคือ imoo เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เลยไม่ไม่ได้เป็นการซ่อมนะจะเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะคะ ประกันถึง หนึ่ง ปีด้วยกัน วันนี้นะคะน้ำแข็งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ